วากิวนะครับนี่วางไว้บนนี้นะฮะบนข้าวแบบนี้
ระยิบระยับและมือบัง
อือหือแล้วก็พลิกลงไปแบบนี้นะฮะน้ำจิ้ม
พริกเยอะไปไหมคะคุณ
แซ่บๆจะบอกว่าวากิวมันนุ่มมากๆและหนามากๆมาครับพอดีคำนะฮะลุยฮะ สุดยอด อร่อยในปาก
จัดไปอีกหนึ่ง
เนื้อกระบังลมส่วนที่ชอบมากจริงๆมันนุ่มแล้วมันฉ่ำมากมันมันแบบอมซอสได้ดีมากครับมาฮะ ลุยฮะ ขอสาดเส้นอีกสักทีนะฮะจะบอกว่าเส้นมันดีมากๆเลยเส้นมันหนึบหนึบหนับมาก ลุยฮะ
นี่เราไม่หน้าหม้อนะคะวันนี้เราหน้าเตา
หน้าเตานะครับนี่
เริ่มด้วย
เนื้อวากิวครับหนาๆ
อะไร เดี๋ยวขอให้ดูชัดๆก่อนดู จะยั่วทั้งทีต้องยั่วให้เต็มที่นะคะดูเซ
ดูไป นี่ฮะเอาลงไป
อ่าลงเตาไป
วากิวลงและนี่เนื้อกระบังลมส่วนที่ชอบมามา เอาลงตามไปแล้วก็ลิ้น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  ลิ้นแบบนี้อย่าติ๊งติงลงไป
โว้
แล้วก็ทนโทโร่ครับนี่เป็นส่วนสันคอที่คุณได้ยิน
ไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปลาบปลื้มมากๆนี่ทนโทโร่
อ่า นี่
ลงไปฮะ
หลายๆคนสงสัยทำไมโอปป้าบอกอร่อยไปหมดทุกสิ่งก็ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่กินจ้ะ
ถูกต้องครับเรามาลุยกันดีกว่าเดี๋ยวนี้ป้าเลี้ยงเอง
โอ้โหสั่งเพิ่มเลย
อืมสั่งเต็มที่ไปที่สุดซอยวันนี้
ปุ๊บป้าหรือยัง
ใกล้ละใกล้ละใกล้
ปุ๊บป้าป้าปุ๊หรือยัง
นี่ลิ้นฮะ
นี่
กระบังลม ส่วนที่วากิว อืม ทนโทโร่ โอ้โหฉ่ำๆเยิ้มๆอร่อย
มันโทโร่นี่มันอร่อยจริงๆนะมันมันแทรกมันแทรก
ใช่ โอ้ดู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 ระยิบระยับระยิบระยับระยิบระยับ อืมลิ้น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 ได้แล้ว ลิ้นแปะบนข้าว
ลิ้นกี่อันคะคุณพูดหลายครั้งมาก
ลิ้น มีอันเดียวฮะแต่ว่าเบิ้ลเบิ้ลให้ฟังแปะบนข้าวแบบนี้นะครับ นี่พลิกน้ำจิ้มลงแบบนี้เลย อือ มาฮะ แบบนี้นะครับพอดีคำนะครับ
จะหล่นไหมคะคุณ
ได้อยู่ครับลุยฮะ ดีมาก อืมอืม กำลังลมกำลังลม
โอ้โหกำลังระอุเลย
อืม ผมมาแทรกแบบนี้นะครับ พลิกตามขึ้นมา อือ กระบังลมครับ
ช่องเวอร์
ลุยฮะ
หลายคนคงสงสัยทำไมใส่เสื้อขาวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไปฟิตเนสจ้ะ
โห อืม ใช่ อืมรู้เรื่อง
เอาให้คุณชิมหนึ่งชิ้นหมูของวดีเอาคุณกินเนื้อก่อนเหรอ
อืม กินนี่ก่อน วากิววากิว สักครู่นะครับ น้ำจิ้มลง น้ำจิ้มราดแบบนี้นะฮะ
เนื้อวากิวนะจ๊ะ
น้ำจิ้มราดแบบนี้ อืมใส่ช้อนนะฮะแล้วมาพร้อมลุยแล้ว ลุยฮะ อืม
บ้าจริงที่สุด
มาก อืม คุณโทโร่ไม่ได้นิดนึง อืม
จัดไปค่ะคุณ
จิ้มท่วมๆแบบนี้นะฮะนี่ โอ้โห เป่ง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 อย่างนี้มา
เต่งจริงอ่ะ
ลุยฮะ
เยี่ยมกู๊ดไปเลยอ่ะ
อืมเย็นมาก คุณโทโร่มันมันแซ่บๆอยู่กัดมันตึ๊บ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 เลยอ่ะโคตรดี
ดี อยากให้ทุกคนได้ลอง
อืม
เอออันนี้คืออะไรคุณสั่งอะไรคะ
ราเมงเนื้อราเมงเนื้อ ราเมงเนื้อ
ไหนเอาเส้นขึ้นมาดูซิ
นี
เป็นเส้นบะหมี่เหรอ
่ราเมงเนื้อเป็นเส้นเส้นบะหมี่เส้นราเมงเส้นราเมงใช่เส้นราเมง
เส้นราเมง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 
อร่อยแน่นอนชิมน้ำให้ดูนะฮะ
น้ำสีรุนแรงมากนะคะเผ็ดไหมสิ
มันเข้มข้นกลมกล่อมมากไม่เผ็ดเลยแต่อร่อยเมนูนี้ชอบมากชอบจริง
หม้อแบบนี้มันดีเนาะมันเก็บความร้อน
เก็บความร้อน
ร้อนร้อนตลอดการกิน
เวลากินนะฮะ นี่ฮะ
แต่เอาจริงโอปป้าแบบไหนก็ร้อนตลอดการกินเพราะหมดเร็วมาก
ลุยครับ อืม
นะเส้นนุ่มเลยเส้นนุ่มเลย
นุ่มมาก อืมคุณ ก็ดีเลยอ่ะ
มันมีเนื้อในนี้เหรอคะ
อืม มีครับมี
อ่าแล้วก็มีเนื้อมีเนื้อ
นี่เนื้อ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 อื
อื ม
มลุยครับ โอ้ นุ่มมาก Ginzado นะฮะมาตามได้ไม่มีผิดหวังเนื้อดีทุกอย่างเด็ดหมดสุดยอดมากครับเฉียบ
อย่าอย่าลืมทอนโทโร่อร่อยมากคอหมูนะจ๊ะ
อร่อยจริงฮะ อืม